นี่ครับผม อยู่กับผมครับแคะแซะแงะ วันนี้มาหา
ถ้าหนูขายแล้วแต่คนนั้นเขาขาย
ไอ้หนวดครับนี่ครับ ตัดผมให้ครับผม นี่ครับนี่คืออุปกรณ์ครับ เห็นมันคว้ามาด้วยเอามาทำอะไร ทับทิม โอเมก้าแล้วก็ปัตเตอร์เลียนไทยครับผม
หยอดปัตตานี
ฮะ ยอดปัตเตอร์เลียน ลองดูครับทำจริงเปล่า เหย็ดเข้ ทำได้สิ เอาจริงสิหัวกูนะเนี่ย นี่ครับผม เขาใช้น้ำมันจักรไม่ใช่เหรอ โอ้โหมดไม่ขึ้นหัวกูแล้ววะเนี่ย ไฟจะดูดไหมเฮ้ย โอ้ยไฟแลบด้วยโอ้ย นี่ครับผมทับทิม โอเมก้า ทับทิมโอเมก้าครับผมนี่ครับ
ไม่มี
ผมพร้อมแล้วครับผม
ไม่ลองเลยนะ
พร้อมแล้วครับ นี่ครับ ปัตเตอร์เลียนไทยแลนด์เมื่อกี้นี่ครับ
อ๋อ
มันเอาอะไรวะ โอเมก้า
น้ำมัน พืชทับทิม
น้ำมันพืชนะ
นิ่มไหมเสียงนิ่มไหม
ทับทิมโอ้นิ่มดียังครับผมโอ้ย
แหม ดีกว่าน้ำมันจักรอีก
เฮ้ยสายไฟระวังไฟจะดูด ทั้งเดี๋ยวก็ดูดทั้งกูทั้งมือ โอ้โห นี่ครับทรงผมแค่แท่งแงะ วันนี้ ออกนอกรอบครับไม่ต้องเข้าร้านครับ
หนวดบาร์เบอร์
นี่ครับหนวดบาร์เบอร์เฮ้ยเหมือนก็ไฟดูดหัววะ
ก้ม
โอ้
นี่เล่นตลกใช่ไหม
โหดจริงๆเลย ฮะ เนี่ยตลก ไฟจริงๆเนี่ยนะ สุดยอดครับ
เป็นไงเครื่องเดินเรียบไหม
โอ้โหอย่ากดแรงเกิน
บอกแล้วไม่
ไปโดนสิว
ให้เงยหน่อยดิ
แพะ
ฮะ
หันมาดิ
เอ้า
อยากจะเล่นกับเขามาก
มา
มึงหันมากับเจ๊
แม่ จะส่งให้สาวๆเนี่ย เดี๋ยวก็ชอบเดี๋ยวก็อย่างไอเด็กคนนั้นถาม นะ รู้เปล่าว่าผมนาส่งอะไร
ส่งไปให้นุ้ยเลย
นี่ครับผมเรามาดูกันว่าตัดผมว่าจะใช้เวลากี่นาทีครับ
ไม่บอกแต่ทีแรกไม่งั้นไวกว่านี้
โอ้
เขาโกนไปเลยให้เสมอหัว
โอ้ ไม่เอาเขาไม่ต้องเดี๋ยวไปขูดเองได้โอ้ แหมจับหัวล้านกูอยู่มึบเลยติดมือดีจังเลย
ลื่นแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ฮะหัวลื่นแล้วเนี่ยเหงื่อแตก
กลัวดิ
กูก็กลัวด้วยเหมือนกันไฟจะดูดหรือเปล่า โอ้ ตายห่าร้านตัดผมไม่ได้ตังค์แล้วเนี่ย ไม่ต้องเหลือเอาไว้ให้เขาถาม
มันจะไม่น้อยคน
จับ หูคนสักหน่อยก็ได้หรอกจับหู แม่ ขูดเป็นขูดหนังหมูเลยสายไฟเนี่ยดึงไกลๆตัวกูหน่อยเลยพันอยู่ก็ตัวกูเนี่ย
มันไม่ตายแล้วพอสะดุ้ง
<laughs> นี่ครับผม
อ่ะ
เอาคนท้องมาตัดผมครับคนท้องตัดผมให้อ่ะ
โอ้หล่อว่ะ
พอแล้วไง
เอาแปรงลงได้ไหม
ฮะได้
นี่แปรงครับ
ฮะ
แป้งค่ะรองเท้าครับผม
แปรง
ฮะ
แปรงเนี่ยเอาไว้แปรง
เฮ้ยเขาใช้กันเหรอ
ก็ใช้กันครับ
โอ้โห
ใช้กันอย่างนี้ครับ
ขัดรองเท้าหรือยัง
ขัดแล้ว
อู้
แปรงของลูกใช้เหลือมา
ฮะ
ของลูกใช้ขัดรองเท้าลูก
ลูกมึงด้วย เอ็ดเค
เท้านักเรียน
ฮะ
ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วใช้กีวีน้ำ
รองเท้านักเรียน
วี่ไม่เป็นไรครับ
เอาไปลุ้นจะตัดไหมล่ะ
ตัดดี
ตัดวี
ผลงาน
วีมาดิ
เอา
เดี๋ยวยัง
มาดิมาเอออยากตัดสีเอาดิ
เดี๋ยวก็เป็นทรงเอาทรงเดียวกันนี่นะได้ทรงเดียว
ต้องเอาแบบ ได้แบบนี้แค่นั้นแหละ
ได้ทรงเดียวนี่นะ
โอ้โหมีกล้องถ่ายด้วย
มันต้องอย่างนั้นเนี่ย
กว่าเก่าหรือ
ฮะ
มันจะไม่หนุ่มขึ้นกว่าเก่าหรือ
โอ้ยแจ่มจันนะ
อืม
โอ้ย
ใส่แบตเตอรี่นะ รุ่นนี้ก็ใช้รุ่นนี้กัน
ลื่น
จะได้ครับ
หนึ่งกิ๊บเสร็จยัง
เรียบร้อย
เสร็จละ
เสร็จแล้ว
ปื๊ดคือไหวแท้ครับผมนี่ครับผมนี่ครับ
ต่อ
อ๋อมีไหม
ไหนมีอีกแล้ว
คิวก็ออกบ้างสิ
โอ้โหคิวเสน่ห์เอาออกไง
ก้มสุดๆให้หนังตึงอ่ะ
คิวเสน่ห์ออกไม่ได้
น่าใช้มีดโกนว่ะ ร้อนลาดนิดๆพอเนื้อตึงๆอ่ะเรียบร้อย
นี่ครับผม ตั ดผม นี่ครับ กับช่างหนวดนะ
Okay.
หนวดบลาเบลอ
5 นาทีครับผม
อะไรจ๊ะ
นี่ครับผม ตัดหนวดก่อน
อ๋ออ๋อจ้ะ
นี่ครับ
วางแผ่นรองกูหล่นเลย
อ๋อ
ไม่ต้องกดมาก ดันมันไปทำธรรมชาติ
จ้างั้นแค่นี้ค่ะพี่เดี๋ยวโทรไปใหม่นะคะ
โอ้โหน้ำมันหมูก็จ่าย
นะคะ
เล็กกูจะบอกมึงว่ามึงอะ เอาอันที่
ไอ้ที่รองมันไม่เท่ากัน
เขามีอันนั้นรูปเขามีอันนั้นรูป
ที่รองไม่เท่ากัน ดูดิ
ไปส่งยังไงอ่ะ
เออไม่เป็นไรมึงก็คอยดูมันมั่ง
ไม่มี
ทำไมอ้อมอันนี้มันต่ำเกินไปหรือไง
มันสูง
สูง ปิดหนังหัวยังกูยังจะสวยกว่าอีกฮะ
อืม
แล้วแต่มึงหัวมึงเนาะ
มึงก็กด
โอ้ปัตตลุ
มันหน่อยๆดิ
ไปซื้อข้าวเหนียวมากินก็อร่อยวะ
จะมึงจะเสือกเล่นหลายเล่นโน่นเล่นนี่นะ
เอาหยุดเลยได้ ตัดแล้วก็เหมือนไม่ได้ตัดตัดทำไมวะ
ให้กลัวกลัวนะ
มีคนเล่นนะเออ
แค่หัน
<laughs> มีคนตัดอะไรไหมไม่ดูมั่งมีใครตัดเหรอเออเออเด็ดตัดผมมาแหละ
หน้ามาสิ
เนี่ยเท่อะ
เล็กอ่ะ แม้มปากแม้มคอเห็นเนี้ย
ลองทำไมลองไม่ดูไม่รู้ไงของกูดูง่ายกว่านี้นะเล็กนะ ดันเฉยๆเลยนะ
อืม
อื้อหือ อย่างยาวมึงส่งกระจกดูก่อนนะจะเปลี่ยนใจเปลี่ยนนั้นนะ
โอ้ย เฮ้ยใบแผ่นรองมันหลุดหรือเปล่ามันไม่เหล็กแทงหัวกูนะ
เดี๋ยวจับหู
เหล็กแทงหู
รถเนี่ย
ดันมันเข้าไปได้นะจับได้เฮ้ยมันไม่มีแผ่นแล้วเนี่ย
ดันแล้ว
เฮ้ยเอ้ย
ก็เนี่ย ไม่มียังไงแล้ว ไอ้เหี้ยตกใจหมด แม่ สาทำมาอย่างดี อยากหำดิเดี๋ยวก็โอ้โหขาด
ให้คนดูด่าเนี่ยพี่แก
มัน ต้อง ตรงกลางอะหมดยังอะ
อืม
อือหือ มันต้องรุนแรงเอาเบาๆ เสียงมันยังเข้าอยู่เลยนะแขกแขก
ก็มันเข้า มันตัดมัน ไม่เท่ากันอะ
เอ้า
พื้นที่มันไอ้นี่ไงเล็กต้องเข้าใจดิ ไม่งั้นกูจะขยี้ทำไม
อืม
เห็นจ้างเขาขยี้อย่างเงี้ย ก็ได้เดี๋ยวตัวหน่อย มีคนนั้นหน่อย
อืมต้อง
มันเหมือนกับไอ้อะไรอะที่ในนามันจะมีพวกหญ้าพวกอะไรที่สูงกว่าข้าวอ่ะ
อืม
อีดีอีดีด้วยนะ
ประมาณนั้น
ตัดอีดีเหรอ
ก้มหน่อย หนวดซะหน่อยไหม
อืม
แล้ว นี่ครับผมเสร็จแล้วหมุนหัวหน่อยหมุนหัวหน่อยกว้างเนี่ยกว้างให้หน่อยปังเนี่ยเนี่ยข้างดูข้างปังเนี่ยนี่ครับผม
ในกลางมันเท่ากันไหมเนี่ย
เสร็จเรียบร้อย เอาดิ
เอาเนี่ยปัดเลยปัดหัวออก
เรา
ปัดยังไม่เสร็จ ปัดก่อน เดี๋ยวปิดเครื่องก่อน ไฟดูด พอแปรงแล้วมันรู้สึกว่ามันโล่งนะ ใช่ไหมเมื่อกี้กูก็โล่งอย่างนี้เนี่ยมึงแปรงให้กูอะ
แต่กันเดียว
เฮ้ยมันรู้สึกเอี่ยมสะอาดเนี่ย ตัดหัวย่นเหมือนหนังหมาเลย โอเคปะอาบน้ำแก้ผ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแคะแซะแงะด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ